ว่าครูไปเรียนปริญญาเอกตอนที่อายุมาก แล้วไปเรียนภาษาที่สองคือภาษาอังกฤษตอนอายุ 42 ปี ทำไมครูจึงทำได้ ทำไมครูจึงเรียนได้ทำไมครูจึงประสบความสำเร็จ เพราะครูบอกแล้วว่าครูมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วครูก็เชื่อมั่นว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะ หนูก็ต้องมีหนูมีความซื่อสัตย์อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะคะ ก็คิดว่าทุกคนก็ต้อง เดินนะคะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางประสบความสำเร็จได้แน่นอนครูเชื่อมั่นอย่างนี้ นะคะ
คำถามที่สอง เชิญค่ะ
เทคนิคในการอ่านหนังสือสอบของอาจารย์นะคะ ว่ามีเทคนิคการจำยังไง วิธีการอ่านแล้วก็จัดเวลายังไงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ในช่วงการ ก่อนสอบนะคะเหมือนครูบอกแล้วครูโชคดีครูมีเพื่อนที่ดีมากนะคะ4 คน นะคะในห้องเดียวกัน ภายใต้เสือคนเดียวกันทั้งหมด4 คนนะคะแต่4 คนนั้นก็คือเป็นรุ่นน้องมากๆเลยอายุแค่20กว่า30เท่านั้นนะคะซึ่งครูเองคือ42 43แล้วที่ไปเรียนแต่ช่วงสอบก็น่าจะประมาณ44นะคะครูใช้วิธีตามที่บอกนะก่อนที่สอบเนี่ยหรือว่าหลังจากที่ เราเรียนด้วยกันแล้วเนื้อหาไหนที่ครูไม่เข้าใจนอกจากที่ครูไปอ่านในค้นคว้าในห้องสมุดแล้วครูมานั่งคุยกับเพื่อน เวลาจะสอบหนูจับคู่กับเพื่อนเลยอันนี้